เต็มแก้วพอดีเลย ก็ไม่เป็น ซื้อน้ำเต้าหู้มาขายของไปด้วยกินไปด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะตอนเช้า เวลารีบเร่ง ใครๆก็รีบ เราก็ต้องรีบกับลูกค้า เต็มแก้วพอดีเลย วันเมื่อคืนก็ฝนตกเนาะ อากาศก็ดีดีข้างนอก เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ยืนยันตัวตนก็ทำคลิป ยืนยันตัวตน ก็ขออนุญาต เต็มแก้วพอดีเลย เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ยืนยันตัวตนก็ทำคลิป ยืนยันตัวตน ก็ขออนุญาตมันก็เงียบ ฝนตก อากาศข้างนอกก็สดใส สวัสดีเช้าวัน พฤหัสค่ะ ก็วันนี้ก็มารายงานตัวเหมือนเดิมค่ะเย็นหน่อยวันนี้ แต่ ถ้าอากาศแบบนี้ก็ขายของไม่ได้นะ คนมันก็เงียบ เวลารีบเร่ง ใครๆก็รีบ เราก็ต้องรีบกับลูกค้า เวลารีบเร่ง ใครๆก็รีบ เราก็ต้องรีบกับลูกค้า มีปลาด้วย เห็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ก็มารายงานตัวให้ระบบเพิ่นรู้เนาะ ทำน้ำให้ลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนฝน ฝนตกทั้งคืนเนาะ ก็เลยจะมันก็เงียบ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ยืนยันตัวตนก็ทำคลิป ยืนยันตัวตน ก็ขออนุญาต ฝนตก อากาศข้างนอกก็สดใส เห็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ก็มารายงานตัวให้ระบบเพิ่นรู้เนาะ เต็มแก้วพอดีเลย เย็นหน่อยวันนี้ แต่ถ้าอากาศแบบนี้ก็ขายของไม่ได้นะ คนวันนี้อากาศดีไม่ร้อนฝน ฝนตกทั้งคืนเนาะ ก็เลยจะเวลารีบเร่ง ใครๆก็รีบ เราก็ต้องรีบกับลูกค้า ก็ไม่เป็น ซื้อน้ำเต้าหู้มาขายของไปด้วยกินไปด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะ ตอนเช้า สีละจ้าเศร้ามากอะ ไม่ได้ไปซ้ายตื่นขึ้นอาบน้ำกะ ตั้งหน้าตั้งตา เต็มแก้วพอดีเลย ฝนตก อากาศข้างนอกก็สดใส มาที่ร้านเนาะ เช้ามาก็ต้องออกหากิน ก็ไม่เป็น ซื้อน้ำเต้าหู้มาขายของไปด้วยกินไปด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะ ตอนเช้า วันนี้อากาศดีไม่ร้อนฝน ฝนตกทั้งคืนเนาะ ก็เลยจะ ฝนตก อากาศข้างนอกก็สดใส เห็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ก็มารายงานตัวให้ระบบเพิ่นรู้เนาะ มีปลาด้วย มันก็เงียบ เห็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ก็มารายงานตัวให้ระบบเพิ่นรู้เนาะ เห็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ก็มารายงานตัวให้ระบบเพิ่นรู้เนาะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ยืนยันตัวตนก็ทำคลิป ยืนยันตัวตน ก็ขออนุญาต สีละจ้าเศร้ามากอะ บ่ได้ไปซ้ายตื่นขึ้นอาบน้ำกะ ตั้งหน้าตั้งตารายงานตัวกับระบบว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คุณพี่มาร์คคุณพี่ เอ ไอ ก็มาเปิดค่าการมอง สีละจ้าเศร้ามากอะ บ่ได้ไปซ้ายตื่นขึ้นอาบน้ำกะ ตั้งหน้าตั้งตา เต็มแก้วพอดีเลย เต็มแก้วพอดีเลย เย็นหน่อยวันนี้ แต่ ถ้าอากาศแบบนี้ก็ขายของไม่ได้นะ คน วันเมื่อคืนก็ฝนตกเนาะ อากาศก็ดีดีข้างนอก เวลารีบเร่ง ใครๆก็รีบ เราก็ต้องรีบกับลูกค้า สีละจ้าเศร้ามากอะ ไม่ได้ไปซ้ายตื่นขึ้นอาบน้ำกะ ตั้งหน้าตั้งตามันก็เงียบ ก็ไม่เป็น ซื้อน้ำเต้าหู้มาขายของไปด้วยกินไปด้วย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาเนาะตอนเช้า เต็มแก้วพอดีเลย มีปลาด้วย รายงานตัวกับระบบว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คุณพี่มาร์คคุณพี่ เอ ไอ ก็มาเปิดค่าการมอง ทำน้ำให้ลูกค้าก่อนนะคะ รายงานตัวกับระบบว่ายังอยู่